สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านดอนจำปาตำบลกวางโจรครับจากคลิปแรกที่โชว์ควายงามของคุณพ่อแล้วไปบัดนี้คลิป2บัดนี้แล้วว่าสิเปิดราคาแม่พี่น้องครับ เปิดราคาควายงามของเราในคอกทั้งเบิดนี่แหละครับ ก็แยกเป็นคลิปไปนอกพี่น้องนอกค่อยสิได้รู้ความละเอียดครับ
แยกเป็นโตโตไป
แยกเป็นตัวเอาเลยคุณพ่ออ้าวสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับคุณพ่ออีกอย่างก็ครับลืมแล้ว
พ่อสมควรโลภภูเขียวครับ
สมควรเลิศภูเขียว
โลภภูเขียว
ฮะ
สมควรโลภภูเขียว
โลภภูเขียว
ครับ
เป็นเจ้าของควายแม่นางเนี่ยเนาะ
ครับผม
แม่นางของก็คลอดลูกเขาเอิ้นแม่นางบอกคุณพ่อ
แม่ละ
แม่สาวตี
แม่ควายแม่ไม้ลูกไม้มัน
ได้ลูกไม่เนี่ยครับลูกเรา เจ้าบูมบ้านเรือเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เจ้าบูมนี่ก็เป็นทายาทของเบิ้มพันล้านเนี่ยพี่น้องนี่ลูกสาว คลอดได้จากเดือนแล้วคุณพ่อ
ได้เดือน3 มื้อนี่แหละครับ
ได้เดือน3 วันพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นหน้าฮักหน้าฮักครับลูกเจ้าบูม เจ้าบูมทายาทเบิ้มนี่ครับผัวเบิ้งเจ้าอันนี้ซื้อน้องสาลาติคุณพ่อ
ซาร่าครับ
น้องสาลานี่ยิ้มให้กล้องดีดีเลยพี่น้อง สาลาเอ้ย
ซาร่าซาร่าเอิญเขาเลยเขาจะรู้จักเขาเอง
เป็นลูกสาวครับซื้อสาลา
ซาร่าลุกขึ้นเด้อ
แล้วแม่เพิ่นนี่เดี๋ยวครับคุณพ่ออายุจากปีแล้วเนี่ย
แม่เพื่อนนี่ซื้อน้องพลอย
น้องพลอย
อายุ3 ปีกว่า
3 ปีกว่าเจ้าของความสูง
ความสูง140ขึ้นครับ
140ขึ้นเพิ่งได้น้องซาลาเป็นลูกตัวแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
อุ้ยเบิ่งงามเบิดเลยเด้อพี่น้องพ่อ แม่เพิ่นนี่เล่าได้คุณพ่อ
เราเพชรอุดรครับ
เราเพชรอุดร พ่อเพชรอุดรแม่พื้นบ้านเนาะ
ครับ
เพราะว่าเป็นควายเริ่มสายพัฒนาพี่น้องครับนี่
ครับ
เบิ่งดูครับควายเราอย่างงามเลยพี่น้อง จับคอเชิดเชิดดูคุณพ่อสูงดีวะ นี่ครับควายงามเลยครับนี่ ควายงามบ้านดอนจำปา ตัวนี้สิว่าขายลายปันใดคุณพ่อตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิดไว้ จาก สาวหาเนี่ยนะครับ
สาวห้านี่คือ 250,000เนี่ยพี่น้องสาวใหญ่เลยครับ250,000ผู้ใดสนใจกับโทรมาสอบถามต่อรองเบอร์โทรอย่างคุณพ่อ
ครับ เบอร์โทร 064
064
537
537
4008
4008 ครับ
พ่อสมควรโลภูเขียว
ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งควายเป็นของก็ได้ลูกตัวแรกครับขายพร้อมลูกเนาะคุณพ่อแม่นบ่
แมนครับ
เปิดราคาพร้อมลูกครับลูก เป็น
ต่อรองกันได้มาเบิ่งเอา
ต่อรองกันได้ครับราคากับมี ว่าไว้เพื่อต่อรองแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
แมน
ถือใจทั้งสองฝ่ายก็ซื้อขายกันได้ละพี่น้องครับ
แมน
บ่มักบ่แย้งก็ค่อยว่ากันไปมาเล่นน้ำเราก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ลูกสาวเพิ่นกับมีเราเด้อครับลูกสาวเจ้าบูมเด้อพี่น้อง
ครับ
น้องสาลานี่ก็หน้าตาจิ้มลิ้มพอได้อยู่
ครับครับ
นี่แหละครับผู้ใดสนใจก็มาผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเล่นน้ำเล้าครับมาเบิ้งโตแท้ครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นตัวแรกเดี๋ยวเราสิมีตัวที่2อีกเด้อพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับรอติดตามตัวที่2ในรายการเปิดราคาต่อไปพี่น้องครับสวัสดีครับ